ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำไอ้มุงหลังคาให้ไก่แม่ลูกอ่อน เนี่ยมันไม่นอนในเล้านะมันจะมานอนข้างนอกบ้าน แล้วทีนี้ได้ข่าวว่าฝนจะตกมีพายุจะเข้าจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด เนี่ยถ้าฝนตกหนักๆกลางคืนมามันไม่มีที่บังนะ ไก่ไก่ตัวเล็กๆก็ตายเลยเพราะมันเย็นจัดเกิดมีลูกเห็บด้วยนะเมื่อวานนี้ก็เห็นข่าวที่เชียงรายกับสุโขทัยใกล้เข้ามาแล้ว แพร่ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะมาถึงผมก็ต้องทำให้ก่อน ตอนนี้มีลูกไก่แม่ไก่อยู่สี่ห้าตัว ยังอีกสามตัวไม่รู้มันไปอยู่ที่ไหน เดี๋ยวหาดูก่อนมันนอนที่ไหน มันไม่ได้นอนในบ้าน มันเยอะแยะที่นอนโรงรถก็มี หน้าบ้านก็มีมันไม่นอน มานอนแถวนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยไก่แม่นี่นะนี่หนึ่งแม่ นี่นะนี่แม่นี่ลูกลูกรุ่นนี้นะฝนตกหนักๆมีลูกเห็บนะตายนะครับ เมื่อก่อนเคยเห็นกับตามาแล้ว มันเย็นจัด มันตาย ลูกมันนะแม่ถึงจะนอนมันโอบไม่ไหวเลย ตรงนี้จุดหนึ่งทำให้แล้ว ตรงโน้นจุดหนึ่งน่าจะสองแม่ ตรงนี้ก็พอประทังได้อยู่แต่ว่าไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมว่าแต่ว่าพอทนได้อยู่ดีกว่าฝนไม่มีสังกะสีอ่ะไม่มีสังกะสีผมจะคุมแผ่นเดียวให้อยู่เลยนี่นี่นี่แม่หนึ่งนอนตรงนี้นี่แม่หนึ่งลูกอ่อนนะลูกอ่อนเท่านั้นก็พอคุมได้อยู่มั้งพอกันได้นิดหน่อยถ้าเจอสังกะสีแผ่นใหญ่ๆผมจะมาใส่คุมได้เลยลงรถมีมันไม่นอนนี่เมื่อก่อนนอนตรงนี้มันย้ายละนี่เมื่อก่อนพี่ชายทำให้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทำง่ายหน่อยมันย้ายอีกอีกสองตัวสามตัวไม่รู้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวตอนเย็นหาดูก่อนลูกเล็กอยู่ด้วยมันชอบนอนข้างฝาอย่างเงี้ยเนี่ยโรงรถเยอะแยะมันไม่พานอนเนี่ยตรงนี้มันถ้าพามานอนตรงนี้ไม่ห่วงเลยที่นอนเยอะแยะมันไม่พากันมาอยู่ ต้องคอยหา แก้ไขไปก่อน เนี่ยอากาศในลมครึ้มทั้งวันเลยนี่ สองวันสามวันมาแล้วเนี่ย แดดไม่มีเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝน มันต้องมาสักวันหนึ่งนะโยด กลางคืนนี่ก็เปล่าไม่รู้วันนั้นมีฟ้าร้อง ฝนตกมาหน่อยนึงก็หายไป ลมเยอะนะ กลัวลมเนี่ยแต่ยังไงก็ช่างมัน ปีนึงต้องเจอครั้งหนึ่ง ผมไม่กลัวอะไรหรอก ตามธรรมชาติ ปล่อยวาง เดี๋ยวไปหาดูนะ ไก่แม่ลูกอ่อน หาอะไรมามุงให้ไก่น้อยกัน ไก่แม่ลูกอ่อน เดี๋ยวฝนตกมาปุ๊บ มันจะเปียกฝนมันจะตาย เนี่ยมานอนตรงเนี้ย ที่มันนอนนั่นเนี่ยโอ้สองที่นี่ มุงแบบนี้ดิ อุ๊ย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  จะล้มนะตูเอ้ย แมวเด็ก ไม่มีใครนอนหรือเปล่าตรงนี้ ถ้าตกจริงมันตายแล้วเนี่ยไก่เนี่ย ตรงนี้อีกจุดหนึ่งไก่นอน ไปทำให้มันก่อน เดี๋ยว
อืมฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยงเอาไว้ วันวันๆไม่ต้องทำอะไร แค่กินแล้วออกไข่ปอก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 กระตองปอกปอกปอกปองปอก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 กระตองปอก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 โดนขังอยู่ในคอกเล็กๆสี่เหลี่ยมขยับไม่ได้หันซ้ายหันขวาติดแต่เฝ้าเตรียมจิกข้าวจิกน้ำที่คอยเลื่อนมาเรื่อยๆเรียงเรียงเบ่งไข่คลอดลูกรอวันจะคอยถูกนำไปขึ้นเคียงปอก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 กระตองปอกปอกปอกปองปอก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 กระตองปอกปอกปอกปองถ้าหมดหน้าที่ของฉันลง ฉันก็คงต้องออกตรง ลูกฉันโดนเอาไปใช้ แล้วฉันก็คงต้องเปลี่ยนไป เป็นแกงเขียวหวานไก่ปอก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 กระตองปอกปอกปอกปองปอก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 กระตองปอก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  อืม ลูกฉันที่เกิดมา
ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
เขายังไม่ได้ลืมตา ไม่รู้ว่าโลกทุกข์หนักหนา คุณก็เอาไปตอกเป็นไข่ปอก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 กระตองปอกปอกปอกปองปอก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 กระตองปอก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 ไข่เจียวไข่ต้มออมเล็ตเยี่ยวมา ไข่เค็มไข่ตุ๋นเพิ่มกำลังวังชา ถ้าฉันได้เกิดเป็นคนชาติหน้า จะเอาลูกมันมา แล้วไปตอกเป็นไข่ปอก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 กระตองปอกปอกปอกปองปอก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 กระตองปอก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 ถ้าหมดหน้าที่ของฉันลง ฉันก็คงต้องอกตรง
เรามีก็ไม่นอนแล้วมัน
ลูกฉันโดนเอาไปใช้
ชอบนอนนะ
แล้วฉันก็คงต้องเปลี่ยนไป
เล้าไก่มีไม่นอน
เป็นไก่ทอดหาดใหญ่ปอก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 กระตองปอกปอกปอกปองปอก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 กระตองปอกกระตองปอกกระตองปอกป
มีดไม่ได้ไหม ลงได้นะ อืม คงหลบฝนได้แล้ว หวังว่าตอนเย็นคงนอนเด้อ เอานอนตรงนี้เหรอ อ่า เออถ้าตรงนี้ทนหน่อย หรือว่าไม่ใช่ เนี่ยนี่อีกแม่หนึ่งเนี่ย ลูกยังเล็กอยู่ เดี๋ยวถ้ามันดูนอนตรงนี้ก็มงง่ายหน่อย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมานอนตรงนี้จริงหรือเปล่า ลูกยังเล็กอยู่เลย อีเด็ก อดไม่ไหวแล้วอดไม่ไหวแล้วจะพูดแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตรงโน้นแม่หนึ่ง นั่นนะ อันอีกแม่หนึ่งนั่นนะ ต้องหาดูก่อน ตอนเย็นๆสักพักก็แหละมาหาดูที ตรงนี้เราไก่ มันไม่นอน <laughs> เรา นี่ต้นนี้เหมือนคนกลางขาเลยนะ อันนี้ต้นไอ้เนี่ย ม่วงหาวมะนาวโห อุ้ยหนาม อันนี้ต้นมะเคราะห์ มะข้อ แม่หนึ่งดูโอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแม่นี้ นอนนั่นแหละนอนนั่นแหละเออใส่นอนตรงนี้ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หกแม่ ตรงนี้อีก นี่ หก เจ็ด <laughs> ตัวง โอ้ดกแท้วะ เจ็ดแม่ มีลูก อืมนี่ตัวเจ็ดแม่แล้ว ลูกเยอะคุมไม่หมดแล้วนะ มันใกล้จะนอนแล้ว มันใกล้จะนอนแล้ว มันพาลูกเปลี่ยนทิศ เปลี่ยนที่นอนแล้ว มันจะไปนอนข้างบนนู่นน่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมง กว่าๆละ หกโมงสี่สิบ ลูกมันขึ้นไม่ได้นะ สังเกตการณ์ก่อน มันสว่างไฟนะ แม่มันนอนข้างบนแล้วจะเอาลูกขึ้นนอน พอทำที่นอนทำให้มันไม่นอนเลย ลูกมัน มันจะบินขึ้นได้ไงแม่มันอยู่ข้างบนนู่น แม่มันอยู่ข้างบน แต่ทำนอนข้างล่างดีนะ เพราะฝนจะตก อืม
บินได้เดี๋ยวขึ้นได้
เออ มืดแล้วนอนแล้ว สุดท้ายมันก็ลงมานอนแล้ว ร้องจิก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  นอนตรงนั้นแหละไม่อยากเข้าใกล้เดี๋ยวมันวิ่งออกอีก ตัวนี้ก็นอน ทุกคนตัวนี้ก็นอน นอนในรกนะ นอนแล้ว ไม่อยากเข้าใกล้มัน เดี๋ยวมันจะตะเลิด ตรงนี้อีกสองตัวสองแม่ ตรงนี้ถ้าฝนตกจะออกมามุงให้ จะออกมาคุมให้มัน ต้องสังเกตไว้ตอนนี้ มันไม่นอนในเล้า นี่ คนตรงนั้นตัวหนึ่งดำๆเห็นไหม ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง นั่นตัวหนึ่ง สองแม่ ก็จะเอาสังสีมาคุมตรงนี้นะ ตัวนั้นก็สังสีคุมตรงนั้น ถ้าฝนตกมีอยู่สองอันเตรียมมาละ โอเคจบภารกิจละทุกคน สรุปคือหาเจอแล้ว เจ็ดตัวพวกนั้น พวกนั้นไม่ต้องห่วงมันอยู่ในเล้า มีแค่นี้แหละที่มันนอนนอกเล้า พาไก่มานอนตรงนี้ไก่ ปิดยังไงมันก็เข้าได้ พาลูกมานอน แมว ฝนตกแน่นอน เย็นแล้วอากาศเย็น